oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
พี่โตไม่ใช่พี่ ฉันจะมายืนพูดดีๆแบบนี้กับพี่เหรอ พี่ส่งเงินคืนพี่รอดไปเถอะ มันสำคัญพวกเรามากนะพี่
พี่โต เงินนั่นอะ ไอ้รอดมันหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของมันนะพี่ มันไม่ได้ทำเพื่อมันคนเดียว แต่มันทำเพื่อแม่ ทำเพื่อเราทุกคนที่มีที่อยู่ที่กิน พี่อย่าเอาไปเลยนะถ้าพี่เอาไปแล้วพวกเราจะอยู่กันยังไง
โต แม่ขอว่า ใจเย็น อย่าทำแบบนี้เลยลูก อยากได้เงินใช่ไหม เอาที่แม่นี่ เดี๋ยว แม่มีเท่านี้ เอาไปให้หมดเลยเอาพี่เจอมึงเอาไปเลย กูให้หมดเลย อย่าเอาเงินน้อง สมบัติพ่อแม่ทั้งหมด มึงก็เอาไปหมดแล้วจนกูไม่เหลืออะไร น้องไม่มีอะไรเหลือสักอย่างแล้วล่ะลูก อย่าให้แม่รู้สึกผิดไปกว่านี้เลย อะตูเอาไปมึงเอาไปเลย กูให้ละมึงเอาไปเลยมึงเอากูไปหมดเลยเอาไปเลย เอาของแม่ไหม
ไม่มีประโยชน์ที่จะคุยแล้วหรอแม่ ถ้าฉันไม่ได้เงินนะ ฉันก็ตาย ฉันเป็นคนเลว ปล่อยให้ฉันไปตามทางคนเลวเถอะแม่ นี่อย่านะมึงยอด ถอยไปเลย
อย่าตัว
ใครเข้ามากูแทงมึงแน่ ไปเลยนะมึงถอยไปเลย
อย่าตัว
ถอยไป
อย่าลูก
ถอยไป ไปเถอะ
อย่าไปลูก โต
มึงอย่าตามมานะ
โตกลับมาอยู่กับแม่ กลับมาอยู่กับแม่
โต
ไม่ต้องตามไปสินะคะไม่ต้องตาม ถ้ามันเห็นเงินดีกว่าพี่น้อง ปล่อยมันไปตามทางมัน ข้าจะลืม ว่าเคยมีพี่อย่างมัน
คนชีวิตช่างยากช่างเย็นเหลือเกิน เดินกันไปไม่เคยจะได้
พี่ พาฉันกับเมียไปที่ท่ารถด่วนเลย
ได้สิ
ไปเจิมเร็วเร็ว
เร็วพี่โตเร็ว
ไปเลยพี่เร็วเลย
อย่างน้อยก็บอกตัวเองหนทางยังมี แม้ว่าวัน
ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้นะครับ ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ www.oned.net แอปเดียวที่จะรวมละคร ซีรีส์ วาไรตี้จากช่องวัน 31 ช่อง GMM25 และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น GMMTV หรือ Change ดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดตรงนี้เลยครับ